โอเคครับก็การสวัสดีแบบบอปนกุ๊บกุ๊บคะเนสิไปให้ผมโอมใช้ชีวิตปอกถอกหมดปลายนะครับผมคลิปนี้นะครับผมจะมาทำอีกรอบนะผมสำหรับเรื่องการซื้อรถเงินผ่อนกับทางร้านสายชิวของเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างคันนี้ให้ดูอีกรอบนึงนะครับผมเวลาทุกคนดูหรือเวลาอยากจะออกรถกับผมโดยจะผ่อนรถมันต้องใช้หลักฐานอะไรเอกสารอะไรบ้างนะครับผมดูคลิปนี้เลยนะครับผมอย่างแรกเลยครับผมคุณต้องอายุ 20 ปีขึ้นไปเราเกิดปีนี้แต่เราอายุ 20 ปีอีกประมาณเดือนหนึ่งเราก็ต้องรอให้มันครบเดือนหนึ่งให้มันครบ 20 ปีบริบูรณ์แล้วครับผมแล้วก็ไม่เคยติดแบ็คลิสต์มาก่อนนะผมก็คือไม่เคยแบบไปผ่อนรถที่ไหนมาแล้วก็โดนยึดโดนอะไรไปนะครับผมอย่างนี้ครับผมถือว่าเครดิตใสสะอาดนะครับผมอย่างเช่นรถคันนี้นะผมเป็น PCX นะครับผมที่ทางร้านผมก็สามารถซื้อสดหรือผ่อนก็ได้ครับผมอย่างเช่นราคารถคันนี้อยู่ที่ 59,000 บาทอย่างนี้นะครับผมยกตัวอย่างนะผมแล้วลูกค้าอยากจะดาวน์นะผมคันนี้ไฟแนนซ์เขาจัดให้ สมมติไฟแนนซ์เขาจัดให้เลยเต็ม 59,000 บาทนะครับผมลูกค้าก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะผมแต่ที่จะมีค่าที่จะต้องใช้จ่ายก่อนออกรถหนึ่งก็คือจะมีค่าประกันรถหายนะผมแล้วก็จะเป็นค่าโอนนะครับผมที่ลูกค้าจะต้องเสียนะครับผมค่าโอนก็ประมาณบวกลบ 2,000 กว่าบาทนะครับผมแล้วก็ค่าประกันรถหาย PCX ก็ประมาณ 1,500 นะครับผมคือเขาจะบังคับให้ทำนะผมเบ็ดเสร็จก็น่าจะออกรถก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับผมหรือ3ที่ทางร้านทั่วไปที่เขาชอบว่าออกรถ 3,900 บาทรับรถออกจากร้านได้เลยนะครับผมส่วนคันนี้นะครับผมจะบอกก็คือลูกค้าทำเอกสารผ่านแล้วนะผมก็คือสามารถฟรีดาวน์ได้เลยก็จ่ายแค่เฉพาะค่าประกันรถหายกับค่าโอนรถนะครับผมคันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะต้องไปส่งนะครับผม PCX คันนี้แต่คนถามว่าพี่โอมี PCX อีกไหมมีอีกครับผมนี่วันนี้ทำไมถึงใส่เสื้อแดงมาเพราะว่านี่เลยผมจะมารีวิว PCX ที่ร้านผมนะครับผมเป็นเนี่ยฮะตามมาเลยดีกว่านี่ นะฮะอันนี้นะครับผมเป็น PCX เหมือนกันเป็นตัว LED โฉมมันจะเป็นตั้งแต่ 18 ถึง 19 นะผมปี 18 ปี 19 จะเป็นตัวนี้นะครับผมอันนี้เป็น PCX ปี 2019 นะครับผมอันนี้ก็ฟรีดาวน์เหมือนกันนะครับผมอันนี้คือจะแต่งมาให้พร้อมเลยครับผมท่อนะครับผมก็จะเป็นของแดงสาย4นะครับผมผ่าท่อมาตามตรงสเปคของลูกนะครับผมโช้คก็จะเป็นโช้ค YSS แท้นะครับผมล้อจะเป็นของ Super Deck นะครับผมคือทุกอย่างเป็นของแท้หมดเบาะนะครับผมเป็นลายงูเขียวหางไหมนะผมอันนี้จะเป็นตัวนำเข้าจากอิตาลีนะครับผมถ้าซื้อเบิกใหม่ก็แพงน่าดูมี 2-3 พันเลยใบเนี่ยแต่จะทำเป็นรถลูก 59นะผมไล่น้ำมันมาพร้อมผมเป็นน้ำมัน E85 นะผมแต่ตอนนี้ก็เติมเป็น E20 ได้นะผมแต่ผมจะไล่ถ้าลูกค้าซื้อแล้วแบบว่าอยากเปลี่ยนน้ำมันได้ไหมอยากเปลี่ยนเป็นน้ำมัน9195 ได้ไหมนะครับผมก็ทางร้านก็เดี๋ยวทำให้ได้ครับผมให้เลือกเลยบางที่เขาแบบว่าหาน้ำมันพวก E85 แบบยากนะครับผมแต่แถวนี้ถ้าพวกผมทำรถกันก็จะชอบไล่น้ำมัน E85 กันนะครับผม อันนี้ครับผมถ้าใครจะซื้อนะผมซื้อผ่อนได้ก็คือบัตรประชาชน1ใบนะครับผมอายุ 20 ปีขึ้นไปแล้วก็เตรียมเงินไว้ที่จะต้องออกเลยก็คือจะมีค่าประกันรถหายนะครับผมแล้วก็ค่าโอนนะครับผมถ้าเอกสารผ่านนะครับผมใช้เวลาตรวจภายใน 1 ชั่วโมง ตรวจเสร็จก็ถ้าอนุมัติก็รับรถกลับบ้านภายในวันนั้นเลยนะครับผมส่วนต่างจังหวัดถามว่าออกได้ไหมนะผมออกได้ครับผมก็ ส่งเอกสารมาให้ผมที่เพจผมหรือที่ Facebook ผมก็ได้ครับผมธันวาสินประเสริฐนะผมถ่ายแค่รูปบัตรประชาชนออกมาแล้วก็ส่งเบอร์โทรมาให้ผมเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับผมแล้วก็หรือว่าทัก ID Line ได้เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับผมไปเดี๋ยววันนี้เราก็ทิ้งไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจะต้องเอารถไปส่งลูกค้านะผมเป็น PCX คันข้างในแหละลูกค้าว่ารีบมาส่งเลยด่วนเลยอยากใช้รถแล้วบอกว่าจะเอารถเนี่ยไปโชว์หลานบอกว่าจะเอารถไปรับหลานว่าหลานอยากเห็นพี่โอมออกถ่ายคลิปบ่อยอยากได้รถร้านพี่โอมนะผมก็เลยเดี๋ยวจัดให้เลยวันนี้ไปเดี๋ยวเตรียมรถเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปส่งรถให้ลูกค้าเลยไป
Lose them soul under mind control. Me see this young man got no love, no love, no love in them heart. We see them got no love at all. That's why this wicked jump on them off you fall. Little lion say.
ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ หมู่บ้านที่ลูกค้าอยู่นะครับผมอยู่ไม่ห่างจากร้านเราประมาณ5 กิโลใกล้ๆ เขาบอกว่าอยู่ซอย C ตัว C C6 C6 อันนี้ C อะไรวะเนี่ย ซอยอะไรพระเยซูเป็นทางรอดบาป แบบไปนะ เฮ้ยอ๋อนั่น นี่ โอ้ยเข้าคนละฝั่งเลยลืม อ๋อเอ้ยเราไม่เข้าที่จริงเราเข้าฝั่งนี้ก็ถึงเลยอ๋อ C6 มันเป็นเนี่ยป้ายอย่างงี้กับสันนู้นโอ้ ลูกค้าซื้อรถกับเราไปแล้วคันหนึ่งนะเนี่ย ซื้อให้ลูกแล้วลูกที่ใครเคยติดตามดูเนี่ยผมปล่อยคลิปในเฟซอยู่อยู่ป.6 เองป.6 ขับรถรุ่นเลยไหม125บังลมมาซื้อบังลมเงินสดเลยโอ้ปักหน้าร้านเขาไหมไปลงไป นี่ครับ สัญญาผ่านเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ได้ผ่านอนุมัติเร็วแป๊บเดียวเองเนาะ ทำวันเดียวเองสรุปบัตรประชาชนเจอยังครับ
ดูแล้วอะไรวะ statement เกินคาด
ฮะ
ค่ะว่า statement เกินคาด
เขาบอกว่า statement เกินคาดนี่ครับโอ้
เกิน
ตั้งแต่ผมคิดว่าผ่านไหมเนาะจะผ่านไหมอยาก
ทำนาเลี้ยงไก่ไข่
ทำแค่นั้นเกิดเขาแบบงงเลยไหมครับ
ดูแลคนป่วย เอาเราใช้เงินประหยัดเนาะ
อ๋อก็เลย
เราเก็บออมได้
อ๋อครับครับ
แล้วก็มีแรงกระตุ้นจากโอมด้วยไง
ทำไมว่า
จะได้ให้ลูกหลานมีรถขี่จะได้ไม่ต้องไปนั่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อ๋อแรงกระตุ้นกับผมยังไงครับ
ก็ดูแล้วมันก็
ดูคลิปผมเนี่ยนะครับอ๋อดูคลิปผม
ดูคลิป ใช่
เดี๋ยวโทษทีครับอันตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ป้า
ป้า
60แล้ว
60ยังดูคลิปสายชิว
เอาก็ดูก็มันก็ดีอ่ะมันมีคติมีอะไรดีอ่ะ
อ๋อมันได้อะไรจากการดู
มีแง่คิดทุกอย่างใช่
อ้าวเหรอครับอ๋อผมก็มาทำบ้าๆบอๆเป็นวันนะ
บ้าๆบอๆไม่ได้ก็คือดูแล้วแบบ
ไม่ใครคิดไม่แบบเครียดเลยไหม
ไม่เครียดดูแล้วมีความสุข
แสดงว่าดู ทุกคลิปไหมเนี่ย
ก็ดูเกือบทุกคลิป
โอ้
เพราะว่าดูแล้วเราคิดในแง่ดีก็คือเด็กคนนี้ขยันทำมาหากินเป็นเนี่ย
อ๋อ แต่ว่าดูคลิปผมเนี่ยก็
ใช่เราก็ช่วยอุดหนุน
เลยได้อุดหนุนเลยละครับ
ได้ซื้อรถใช่
อุดหนุนคันไม่ได้คันถูกๆนี่แพงนะเนี่ย
ใช่และที่สำคัญก็คือว่า ไม่ดีก็เปลี่ยนได้อะไรเงี้ยแล้วก็โทรตอนไหนก็
มาได้ตอนนั้น
รับตลอด
ใช่ครับนี่คือซื้อกับผมแล้วกี่คันแล้วเนี่ย
ใช่ 3 คัน
3 คันแล้วนะครับเนี่ยแล้วก็ล่าสุดก็คันเก่าไป turn แล้วซื้อคันใหม่ก็เป็นรถเวฟ 125สีเงินบังลมอยู่ไหนครับรถอยู่ไหน
ใช่ ใช่ อยู่ในบ้าน
ให้ใครใช้
ก็ใช้กันนี่แหละวนขับไปขับมา
อ๋อ ให้ตัวเล็กใช่ไหมป
ตัวเล็กไปโรงเรียนไว้ซื้อกับข้าวด้วย
.6 ใช่ไหมตอนนี้ตัวเล็กอยู่ไหนตอน
ไปโรงเรียนยังไม่กลับ
แล้วตัวเล็กรู้ยังว่าจะออกคันนี้
รู้แล้วบอกเดี๋ยวจะเอารถคันนี้ไปรับจากโรงเรียน
เอ๊ะ เขารอใช่ไหมนะ
ก็รอ
โอ้ยอยากไปดูด้วยจังเลยอ๋อนี่แล้วเมื่อกี้บอกว่าขออะไรอยากได้อะไรนะ
เสื้อ
เอามาเฮ้ยลืมเอามาดิครับ
เดี๋ยวไปเอาที่ร้าน
เดี๋ยวดูก่อนครับ
เอ๊เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
นี่ไม่ใช่นี่เอามาครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับอันนี้ใครใส่ครับ
ใส่เอง
เอาเลยครับ
ค่ะ
โอ้เดี๋ยว ร้อนไหมครับเข้าไปบ้านไหม
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่เป็นไรโอเคผมทนได้กลัวแบบร้อนเนี่ยครับอ่ะนี่ ก็จะมี
ใครสนใจจะซื้อมอไซค์ให้ลูกให้หลานทั้งสดทั้งผ่อนได้นะคะดาวฟรีดาวด้วยค่ะ
นี่
ร้านโอมสายชิวนะคะ
อันนี้ครับก็ฟรีดาวก็คือจ่ายแค่จะมีค่าประกันรถหายกับค่าโอนรถนะครับผมนี่เสื้อจะใส่เองเหรอครับไม่ได้
ใช่ ใส่เองใส่เอง
ให้ตัวเล็กใส่เนี่ย
ไม่ตัวเล็กมีแล้ว <laughs> เหลือคุณย่านี่เป็นคุณย่า
โอ้ อ๋อนี่ตอนนี้เดี๋ยวผมกำลังจะโอนรถให้นะครับ
ค่ะ
ใส่เดี๋ยวในก่อนที่ว่าจะโอนรถอะไรเนี่ยพูดเรื่องโอนรถผมว่าไม่เชื่อใส่เองลองใส่ผมดูได้ไหมครับ
ใส่เองสิทำไมอ่ะเดี๋ยวถอดออกก่อนก็ได้
ครับ ครับครับเดี๋ยวเอานี่ใหม่
อ่า
ครับ โอ้งงเลย FC มีรุ่นนี้
บ้านปลาย
โอ้เดี๋ยวผมก็จะพยายามปล่อย
ได้
คลิปมาให้ดูทุกวันนะเวลาผมไม่ปล่อยนี่คิดถึงไหมครับ
คิดถึง ได้เจอกันก็เหมือนแบบ
ที่จริงไปร้านผมหลายรอบแล้วไม่เจอผมอีกทีเนาะผมมัวแต่ไป รับรถส่งรถให้ลูกค้าโอ้
เหมือนหลานรักเหมือนลูกเหมือนหลาน
ดูไปดูมาจนเหมือนแบบผูกพันเป็นเหมือนญาติพี่น้องกันเลยนะเวลามีอะไรโทรมาผมส่วนนะเรื่องเอกสารนี่จะถือหน้าเล่มไว้ก่อนนะครับเผื่อโดนตรวจโดนอะไร
เป็นเหมือนแม่ จ้า
เพราะเล่มนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะโอนก่อนคือจะโอนให้เป็นบริษัทผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับผมแต่ผู้ครอบครองก็จะเป็นชื่อของคุณป้าเนาะ
จ้า
แล้วก็เสื้อนี่ครับผมนี่ฮะแล้วจะต้องเอาคันนี้ไปรับใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วตัวเล็กก็รอดูใช่ไหม
ตัวเล็กก็รอเดี๋ยวก็มีคนขับไป
ใครเป็นคนไปรับครับ
พ่อเขา
อ๋อในพ่อเขาเหรอครับ
อยู่กำลังแต่งตัว
ความจริงให้ผมไปรับก็ได้ได้ความจริงนะ
<laughs>
ครับ มาดูรถด้านในรถไม่ใช่ว่า ทำไมงงว่าทำไมซื้อ 3-4 คันมาดูรถด้านในรถโคตรเยอะเลย
ชอบความสุขความสุข ความสุขคนเราไม่รู้จะตายวันตายพรุ่งขอเอาความสุขไว้ก่อนความสุขหาซื้อไม่ได้
ซื้อเยอะมากเลยรถอยู่กันกี่คนครับ
3 คน
ซื้อนี่รถประมาณ10 คันได้เลยนะเดี๋ยวผมนะพี่ อันนี้ก็เอารถไปทำที่เรานะเนี่ยรถไปทำ
ใช่ทำที่ร้าน
ไปไล่ข้างทำอะไรที่ร้านเราแล้วคันนี้นี่ที่เด็ดที่เด็ดนี่ผมให้ดูแค่นี้แหละใครทายถูกมีรางวัลให้เอาให้ดูแค่นี้เด้อไม่ต้องเลย คนตอบถูกคนแรกเดี๋ยวผมดูคอมเมนต์แรกตอบถูกผมให้เลยนี่เรามี125จริงๆรถก็มีแล้วนะ125นี่ก็มีแล้วเนี่ย
เอาถูกใจโอมถูกใจโอม
LED งง ซื้อมา แล้วก็ซื้อไอ้125อีกคันหนึ่งเป็น125ไอ้ตัวสีเงิน โอ้แล้วก็มาซื้อคันนี้อีกรถไฟฟ้าก็มี รถเก๋งก็มีใช้ยังไงหมด
พี่อาบก็มี
โอ้โหปิกอัพอะไรอีกโอ้อยู่กัน3 คนเนี่ยนี่อีกนี่อีกนี่อีก
วน
ตัวไหนฮิตก็ออกหมดเลยแล้วรถ125ไปไหนบางลมไปไหน
อยู่ในบ้าน
เนี่ยผมไปดูหน่อยอยู่ตรงไหนนี่อีกคันหนึ่งที่ซื้อกับเรานะฮะ ในบ้านในนี้เหรอ
เดี๋ยวมันมีที่เปิด
อ๋อครับ เฮ้ยคันหนึ่งเป็นลา125บางลมเพิ่งซื้อมาเลยน้องเขาอยู่แค่ป.6 เองตอนแรกซื้อรถคลัตช์มือไปขับเพิ่งหัดขับเอง โอ้กี่คันแล้วเลยพี่ เออโห ถุงยังไม่ออกเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอเคไหมอย่าบอกนะเปิดแอร์ให้รถ
เปิดแอร์ให้รถเวลายางรั่วยางมันก็ปะเองเปลี่ยนเอง
เปิดแอร์ให้รถเลย
ใช่
อันนี้ครับผมก็เป็น คันที่ซื้อจากร้านผมไปเหมือนกันอันนี้จะเป็นรถ125บังลมซื้อไปนี่ก็ให้ตัวเล็กขับใช่ไหมครับ
ใช่ให้หลานชายขับ
ให้หลานชายขับ
ไปโรงเรียนป .6
หลานชายเขาถูกใจไหมครับนี้
ถูกใจชอบ
ชอบเลยประมาณว่า
ไม่กล้าปล่อยเท่าไหร่เพิ่งจะเริ่มหัดแต่ก็ไปซื้อแกงให้ได้กินแล้ว
อ๋อเขาขับเป็นคนขับไปซื้อ
กับข้าว
ให้เรา
ได้ใช่
อ๋อแล้วปกติเขาไปยังไง
ปกติก็ไปส่ง
อ๋อเดี๋ยวนี้ไปเองได้แล้ว
เดี๋ยวนี้ไปเองได้
อ่าฮะแล้ว
ซื้อกับข้าว
แล้วคันไหนเป็นคันของเขาที่ขับบ่อยๆ
คันนี้
คันนี้เลยนะแล้วทำไมเขาไม่ขับคันนี้
คันนี้แบบ ไม่แน่ใจว่าเพราะขายังไม่ถึงเตี้ยไปนิดนึง
อ๋ออันนี้จะลงทรงต่ำๆมาหน่อย
ต่ำไปพอดีสำหรับเขา
แต่ความจริงจะซื้อใหม่ทำไมเราไม่เอาคันนี้เราไปโหลดลงต่ำเขาไม่เอา
เขาไม่ชอบเขาชอบกันก็ชอบพี่โอมทางนู้น
อ๋อ
ติดใจ
ร้านผมส่วนมากจะทำ110กับ100พวก125บังลมที่ทำกัน
เขาก็นอนดูคลิปทุกวัน
เขาก็ดูอันนี้ต้องดูทั้งบ้านเลย
ดูทั้งบ้าน
เมื่อกี้เห็นพี่ผู้ชายคือเป็นพ่อ
เป็นพ่อ
ป้าอันนี้ต้องเรียก
เป็นย่า
ย่าพ่อย่า แล้วก็ลูก
ลูก
ทั้งหมด3คนดูคลิปผมหมดเลย
ดูคลิปหมดเลย
โอ้โห สุดยอดเลยอย่างนี้ต้องปล่อยให้ดูทุกวันแล้วเนาะ
ใช่
ไม่นึกเลยว่าดูจนจะได้มาออกเป็นคลิปตัวเองแล้วคราวนี้ แต่ผมอยากจะมาถ่ายตั้งแต่ซื้อรถ2คันแรกแล้วนะแต่ผมติด
เข้าใจอยู่ เวลา
ธุระติดเวลาไม่มีเวลาแบบนี่เลยฮะก็วันนี้ว่าง
ใครที่ดูคลิปก็มาต่อดูรถให้ลูกให้หลานใช้ได้นะใช้ตัวเองในครอบครัวก็ได้
ขอบคุณครับ
นี่ที่ออกรถวันนี้กันในฐานะเป็นแม่และเป็นย่าคน
ก็เป็น
แล้วก็ซื้อรถให้ลูกให้หลานได้ใช้ใน
รุ่นเดียวกันกับแม่ผมเลยอายุเท่ากับแม่ผมเลยตอนนี้60 ปีนะครับผม
60 ปีแต่ยังไม่ได้กินสูงอายุเพราะบัตรประชาชนลดมาเหลือ54
ยังไงครับ
ไปถ่ายบัตรมันเขาลดพศให้ก็เลยมาเหลือมาได้แค่54 ปี
ยังไงเป็นไปได้ไง
เป็นสาวมาอีก
ลดไปเยอะเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ได้
ยังไม่ได้สูงอายุ
สูงอายุ
แต่ว่าอายุจริง60 61แล้ว
มันเป็นความผิดพลาดหรืออะไรครับ
เป็นความผิดพลาดของทางอำเภอเองเขาก็เลยไม่แก้ให้ก็เลยปล่อยเลย
ดีเด็กงั้นดี
ดีก็ช่างมัน
เอาแล้วผมงงว่าย่ากับปู่แล้วปู่ล่ะ
ปู่อยู่ในบ้าน
อ๋อก็
ปู่ป่วยติดเตียง
อ๋อเป็นปู่ป่วยติดเตียงนะฮะ
10 กว่าปีแล้วก็ดูแลป่วยกับป่วยคือนี่ก็ป่วยย่าก็ป่วย
ย่าก็ป่วย
ย่าป่วยเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย การันตีให้ว่าอยู่ได้แค่กรกฎา57นี่ก็รอดมาจาก57จนถึง65
เดี๋ยวนะครับป่วยเป็นมะเร็ง
มะเร็งเม็ดเลือดขาวแล้วก็เต้านม
ระยะสุด
ระยะสุดท้าย ก็เปลี่ยนถ่ายสเต็มเซลล์ไขกระดูกสันหลังมาทุกอย่าง
ทำไมดูไม่เห็นเหมือน
ก็ไม่เหมือนคนป่วย
ไม่เหมือนเลย
อย่าไปคิดว่าเราป่วยถ้าเราคิดว่าเราป่วยเราก็จะนอนซม เราก็กินเราไม่เป็นอะไรเราก็ตาย แค่กินลูกชิ้นติดคอก็ยังตายกินมะม่วงสุกติดคอก็ยังตาย
ไม่จำเป็นต้องเป็นมะเร็ง
ไม่จำเป็นต้องเป็นมะเร็งวันหนึ่งคุณก็ตายอยู่ดี ขอให้คิดว่าวันหนึ่งเราใช้ชีวิตความตายเยือนเราได้ตลอดเวลากินให้อิ่มนอนให้หลับ
ครับ
ในที่สำคัญก็คืออย่านอกใจซึ่งกันและกันใช้ชีวิตให้มีความสุขรักกันให้มากเราไม่รู้จะจากกันเมื่อไหร่ตอนไหน เหมือนโอมเนี่ยแม่ก็รักเหมือนลูกทั้งที่เพิ่งจะเคยเห็นกันนะคะฝากด้วยนะคะร้านลูกชายโอมสายชิวค่ะ
ผมฟังแล้วผมเศร้าเลยครับผมรู้สึกเสียใจแบบผมขอโทษนะครับผมมาฟังเรื่องแบบนี้แล้วก็ดูเราดูไม่เห็นรู้สึกอะไรทั้งที่ผมไม่ได้เป็นอะไรแบบ
ไม่รู้สึก ใช่ก็รู้สึกรัก
ผมรู้สึกเอาจริง
ฟังน้ำเสียงแล้วก็เหมือนเราเคยเกิดมาร่วมชาติกันเป็นเครือญาติเป็นพี่น้องเป็นลูกเป็นหลาน ใช่
ตอนนี้คือป้า คุณแม่อะไรนะกันหนักกว่าผมอีกเลยนะครับนี่ป่วยแบบมะเร็งระยะสุดท้ายนะผมพูดได้ครับผมไม่อยากพูด
จ้ะ ใช่ ค่ะนี่วันนี้หมอเดือนนี้วันที่23นี่หมอนัดทำ MRI ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ป่วยมากี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่
เอ๊ะ
48ที่นี่หมอบอกว่าอยู่ได้แค่กรกฎาคม57
อ๋อป่วยตั้งแต่ปีพ.ศ.
เริ่มรู้ว่าเป็น 48
48 อันนี้มัน56ก็ 26ก็จะ20
อันนี้65
ปีแล้วเนี่ย
จะ 20 ปีละ
แล้วหมอบอกว่าอยู่ได้ถึงประมาณ
ตอนนั้นหมอบอกว่าอยู่ได้แค่กรกฎาปี57
นี่เราโอ้โหนี่
นี่ก็อยู่จาก57มาจนถึง65
ที่ว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ใช่ใช่ต้องถ่ายเลือดทุกอย่าง
แล้วอย่างนี้เราก็ต้องถ่ายเลือด
ตอนนี้ไม่ต้องแล้วหมอบอกไม่พบเชื้อแต่เพียงแต่ว่าเราต้องไปตามหมอนัดเอ็กซเรย์ดูทุกอย่างว่ามันจะพบเชื้อมันจะเพิ่มมาหรือมันจะลดไปเลยอย่างเงี้ย
เอ้า
ก็ฝากทุกคนนะคะอย่าไปวิตกกังวล
โรคพวกนี้
การเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องปกติธรรมชาติ
โอ้ โรคพวกนี้โอ้โหหายทั้งที่ตรวจเป็นระยะ
หายได้ด้วยจิตใจเรา
สุดท้ายเลยตอนตรวจนี่คือเป็น
ใช่ เป็นระยะสุดท้ายแล้ว
ระยะสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
ตอนนั้นรู้สึกไงครับ
ก็ปกติ ก็ภาวนาแต่ว่าขอให้เราเดินได้อย่างเดียว
อ้าว ไม่ต้องไปลำบากคนอื่นต้องมาอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ไม่ต้องลำบากคือนอนปุ๊บตายก็ตายไปเลยเนี่ย ขอให้เดินได้จนวินาทีสุดท้าย
โอ้โห เฮ้ยมาแล้วโอ้ย
จ้ามาแล้ว นี่แหละก็คือกำลังใจก็คือลูกหลานนะคะฝากไว้ด้วย
เอ้ยเย็ด เอ้ยมาสวัสดีครับสวัสดีครับมานี่มานี่มานี่
หลานชายไปรับหลานมาแล้วจากโรงเรียนแล้วค่ะตัวเล็กมาลูกมา
โอ้ ขี่ซิ่งจังเลยพี่
ย่าซื้อรถให้แล้ววันนี้
เฮ้ยชาวแก๊งว่ะจะไปไหน นี่ก่อนมานี่ก่อนตอนนี้ก่อนโอ้นี่
มา
ต่อไปจะขี่คันไหนเริ่มแรกไปเปลี่ยนมาคันนี้แล้วแล้วคันนี้ไปขี่ซิ่งอีกแล้ว สรุปจะขับคันไหนเนี่ย เอ้ย
สองคัน <laughs> หันหน้าไปมองกล้องแล้วพี่
สองคันเลย โอ้โหแล้วขับไปโรงเรียนได้ยังเนี่ย ถ้ากล้าให้ขับไปกล้าขับไหม โอ้พ่อให้ขับไหมล่ะพ่อ
กา
ได้เลยครับ อ๋อแต่ว่าผมว่าถ้าไปแต่ว่าโรงเรียนเขาจะงงอยู่แล้วไหมเพราะตอนนี้อยู่ปไหน
ป .6
ป .6
ป.6
ป.6 ผมยังปั่นจักรยานอยู่เลยนะแล้วไม่มีไฟฟ้าด้วย
ยังเก็บขนมไข่กี่เกียมอยู่เลย
โอ้ อันนี้จะเป็นเด็กที่อยู่ในซอยแถวนี้ครับผม
ใช่เด็กอยู่ในซอยตัวนี้สวัสดีครับด้วยขอบคุณครับ
ไป ไปเรียนที่ไหนกันเนี่ย เรียน
เรียนเทศบาลหนึ่ง
เทศบาลหนึ่งหันมองกล้องลูก
เทศบาลหนึ่งถ้าไม่มองเห็นล่ะ
ผมขับรถมาดู
อ๋อครับเห็นเห็นสนาใส่หมวกจำได้
ขับรถมาดู
จำได้ครับ
มองกล้องไม่จำนะ
โอ้โคตรเทพเลยดูคลิปกันไหมเนี่ย
เห็นไหมนี่
อย่าว่าดูคลิปเลยชอบดูคลิปเลย
ดูคลิป
ดูคลิปไหน
ต่อราคา แต่วันนี้ไม่ได้มาต่อราคาเนี่ยวันนี้ขายรถเรารถมาส่งให้คุณยายไปติดรถได้เลยให้พี่ติดให้ไหม
เอามาส่งให้คุณยาย
ไม่ต้องเอาไปติดเอง
ไปติดเองนะไปติดเองโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ก็ก่อนครูคันครับครับ
โอเคคุณแม่เราก็ซื้อรถก็คือไม่ได้ซื้อเงินสดความจริงจะซื้อสดแหละแต่ว่า
จะซื้อสดแต่ก็สงสารทั้ง
ทาง
คนขาย
ความจริงถ้าซื้อสดผมก็ไม่ได้หรอกผมอยากขายผ่อนมากกว่าจริงๆผมถ้าขายผ่อนผมจะได้ยอดเต็มจัดเต็มแล้วก็จะได้ยอดค่าขายอีกแต่ดันคุณแม่นี่ไปเลือกแบบ
ก็ลดอีก
ผ่อนปีนึงพอผ่อนปีนึงไฟแนนซ์เขาทำไง
ทำหน้าเบะ
นั่นแหละก็คือเขาจะไม่ได้ยอดไงเขาอยากให้
ไม่ได้ยอดก็เลยสงสาร
ยิ่งผ่อนเยอะก็จะยิ่งได้
ใช่
ดอกมาเยอะ
ได้ดอกเยอะก็เลย
ก็เลยเลือกผ่อน
ใช่แต่ว่า36
กี่งวดครับ 36งวดก็
แต่ก็คงไม่ถึงอาจจะแค่ปีหนึ่ง
อ๋อ36งวดก็3 ปี
3 ปีที่ทำ
3ปีไฟแนนซ์บอกก็เดือนเท่าไหร่ครับ
2,533 บาท
2,500นะฮะผมซื้อว่าชิวๆไหมครับสบายๆ
ชิลเพราะว่ามันก็ไม่ได้ซีเรียสหนี้ธนาคารก็หลายบาทก็ส่งได้
ได้อยู่นะ ครับ อ๋ออุ้ยนี่ มี
กสิกร 5,300 ไทยพาณิชย์ 4,000
อ๋อ โอ
นอก้โรงอีกอ่ะ 7-8 พัน
เดี๋ยวครับ
ค่ารถนี่อีก 2,000 สโคมาดี้อีก 2,940
ผม โอ้โห แล้วใครเป็นคนหาจ่ายครับ
ก็ช่วยกันเนี่ยหลานเนี่ย
ช่วยกันนะครับ เดี๋ยวผมถามอีกนิดนึงนะผมไอ้ที่ว่าเรื่องป่วยนะครับผม
ค่ะ
ป่วยมาเป็นเกือบ20 ปีแล้ว
จ้ะ
เรื่องการป่วยเป็นมะเร็งนี่ก็คือยังไงก็ต้องมีการใช้ค่าใช้จ่ายค่ารักษาที่ถือว่า
ใช่ใช่ ที่แพง
แพงนะครับ
ถ้ารอ30 บาทเราก็เหมือนปลาทูเข่งละ5 บาทเราก็ตายเร็ว
โอ้เพราะงั้นคือเราจะใช้งบของรัฐที่จ่าย30
ใช่เรา
บาท
ไม่ได้เราต้องจ่ายเอง
จ่ายก็คือเราต้องไปที่โรงพยาบาลที่เป็น
โรงพยาบาลใหญ่
ของเอกชนไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ของช่องรัฐบาลนี่เป็น
ไปของรัฐบาลที่เป็น
โรงพยาบาลใหญ่ที่ใหญ่ในกรุงเทพคือโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
โรงพยาบาลที่ใหญ่กว่าเดิม นะครับผม โอ้ยแล้วอย่างนี้เราก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายนะครับผมขอถามได้ไหมว่า ใช้ในการรักษาเยอะไหมครับ
ก็ครั้งหนึ่งบางครั้งก็400,000 500,000 200,000ขึ้น300,000ขึ้นแล้วแต่
แล้วกี่ทั้งหมด10เกือบ10 กว่าปีที่ผ่านมาที่หมดร
ก็หลายสิบล้านแล้ว
วมคิดเป็นเงินก็ถึง 10 ล้านเลยนะครับ
ใช่ 10 กว่าล้าน คือกองกระดูกกองนี้ถ้าหมดลมหายใจปั๊บก็ราคาแพง
โอ้โห
ก็สอนลูกสอนหลานให้ดูพ่อแม่ให้ดีเราไม่รู้ว่าจะจากกันวันไหน
นะครับ นะครับ
ก็เหมือนหลานชายเขาก็ดูแลดีทุกอย่างอาหารการกินอยากกินอะไรพาไป
อืม อือฮึ ครับ
ทุกอย่างตะวันดงตะวันแดงพาไปดูหมดไม่ได้พาไปเต้นไปอะไรนะแค่ไปดูว่าชีวิตให้เรามีความสุข
อืม อ๋อครับครับครับ
ได้เห็นลูกหลานเต้นมีความสุขเราก็มีความสุข
อืม ครับ เป็นคลิปแรกที่ผมมาถ่ายแล้วแบบรู้สึกเป็นพลังบวก
ใช่ ก็อยากให้ทุกคน
มากๆเลยครับ
เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราอยู่ได้ อย่าให้เป็นภาระแก่ลูกหลาน
ที่ผ่านมาที่ผมไม่ค่อยไปคลิปนะผมก็จะมีแบบปัญหาชีวิตแบบเหนื่อยปวดหัวไม่อยากทำอะไรเงี้ย
ธรรมดาลูก ทุกคนมีปัญหาเหมือนกันแต่เราอย่าไปยึดติด
ก็ อืม ก่อนจะผ่านจุดนั้นมาได้ ก็มี
ก็ตั้งนะโมสามจบก็ชีวิตมีความสุข
เศร้า น้ำตา ครับ
เอาน้ำตาเราไปลอยทิ้งซะให้มันหมดทุกข์หมดโศก
แล้วมีร้องไห้บ้างไหมครับ
ไม่มีนะ
ทุกวันนี้ก็
ไม่มี
ปกติใช้
ลูกก็เรียนจบ
ไม่มีความแบบผมดูคุยเหมือนไม่มีความวิตกกังวลอะไรเรื่องอะไรคุยแบบชิวๆเลยนะครับเหมือนสมที่ดูสายชิว
ไม่มี บ้านเราไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อลูกก็เรียนจบแล้ว
อือฮึไม่ต้องแบบ
รถรางก็มีกินมีขับมีใช้ทุกอย่างสบายพอได้อยู่ได้กินไม่ถึงกับร่ำรวย
มีแล้ว ครับ
เงินทองก็มีพอได้กินได้ใช้หนี้สินก็ธรรมดาของสัตว์โลก
ครับ
เป็นหนี้ทุกคน
ใครดูคลิปนี้นะครับผมใครที่คิดว่าตัวเองแบบ
แล้วก็พรุ่งนี้จะถึงวันแม่ก็ขอให้ทุกคนรักแม่ให้มากๆใช่พรุ่งนี้วันแม่
กำลังท้อหรือมีอะไรอยู่เนาะ โอ้นี่ใช่พรุ่งนี้ เป็นวันแม่ด้วยเอางี้ดีกว่านะก็พรุ่งนี้เป็นวันแม่ให้ถือว่าเป็นคุณแม่คนหนึ่งแล้วกันครับใครที่ดูคลิปนี้ก็ให้พรหน่อยแล้วกันครับที่คนที่ดูคลิปเลยครับ
ใช่ อ่าใช่ ก็ขอให้ลูกโอมของแม่นะเป็นคนที่มีเงินมีทองร่ำรวยเป็นเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านไปไหนก็ให้คนรักคนใคร่ชีวิตที่ผ่านมาก็ให้จบสิ้นแค่ตรงนั้นก็ให้มีความสุขครองคู่ผัวตัวเมียไปจนกว่าจะ
ครับ ครับ
สิ้นชีวิตจากกันนะลูกนะ
สา
สาธุ
ธุผมสัญญาเลยครับ
จ้ะ
ผมจะเป็นเด็กดี
สาธุดีใจด้วย
เหมือนที่ผมเคยได้คุยกับแม่ทุกครั้งเลยแม่จะต้องการอย่างเดียวคือให้ผมเป็นคนดี
ใช่ เป็นคนดีของสังคม
และผมก็จะสัญญากับ อีก เป็นแม่อีกก็อีกคนเลยครับผม
ใช่ จ้ะ
ก็ผมพยายามทำคลิปออกมาดีๆให้ดูนะครับผม
ใช่โอเค
พยายามขยันขยันนะฮะ
ดีใจด้วยจ้ะแม่ดีใจ
ถ้าแบบไหนไม่ได้ดูคลิปนี่วันไหนไม่ได้ปล่อยคลิปนี่รอไหมครับเมื่อไหร่จะปล่อยเนาะนี่ใช่ไหม
โร <laughs> ใช่มันดูแล้วมันมีความสุข
อ่ะโอเค
มันไม่ซีเรียสจ้า
เอาเป็นว่าคลิปนี้นะผมก็เดี๋ยวจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยว
จ้า
ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับผมก็เป็นลูกค้าแล้วเป็นแม่เป็นลูกค้ามันนะฮะผมที่ไปร่วมอุดหนุนมีอะไรก็โทรหาผมได้ตลอด
จ้า จ้า จ้ามีอะไรก็มาได้จ้า ค่ะ โอมก็เหมือนกันมีอะไรทุกข์ใจก็โทรหาแม่ได้ตลอด
รับตลอด ก็คงมาทำกับข้าวให้ผมกินพอครับผมส่วนมาก
ได้ได้เลย
อยากกินกับข้าวคนใหญ่ก็ทำ
ใช่ บ้านๆเราใช่
ให้กิน
มาได้เลยต้มยำไก่บ้าน
ไปเดี๋ยวไงผมเอารถเข้าไปเก็บให้นะครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
ไปโอเคเดี๋ยวเราก็ขอจบลงแต่เพียงนี้นะผมคลิปหน้ามีอะไรหรือใครสนใจที่จะซื้อขายแล้วก็ผมก็ติดต่อมาที่ Facebook ธันวาสินประเสริฐนะครับผมหรือว่าเพจสายชิวบิดปอกทองบนปลายนะครับผมหรือว่าไลน์ของผมเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับผมแล้วก็ทักมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับผมไปจะซื้อสดจะซื้อผ่อนก็ได้นะครับผมอันนี้จะช่วยได้ไหมเนี่ยเข็นได้ไหมครับเนี่ย้
ได แต่
โอ้หมดแรงไหมเนี่ยโอ้แรงเหมือนเดิมนะ
ไม่ก็พอไหวอยู่ลูกไม่ถึงกับนั่นหรอก
ครับ